นั่นเลยนะคะ ราคาน้ำมันนะคะ ทุกคนวันนี้ป้า Winnie จะมาเติมน้ำมันนะคะ น้ำมันลดขึ้นมากเลยนะคะ ทุกๆคน เมื่อ3 ปีที่แล้ว ราคาน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 13 ครูนูนะคะSwedish ครูนูนะคะ ที่เขาเรียกนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 18.19 นะคะ ซึ่งเป็นสถานีเติมน้ำมันที่แบบไม่มีคน ใช้ช่วยบริการนะคะ ที่เราต้องบริการด้วยตัวเอง นะคะ ทีนี้มาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้ ของป้าวันนี้หมดถังเลยนะคะ ว่าดูซิว่าเติมทั้งหมด เติมทั้งถังเนี่ย ราคาเท่าไหร่ ปกติเมื่อก่อนนั้นจะแค่500นะคะ ทุกๆคน500อย่างมากตอนขึ้นมากที่สุดก็คือ540อะไรประมาณนั้นนะคะเมื่อตอนนั้น ตอนนี้มาดูกันนะคะว่าเท่าไหร่นะคะ นี่เลยนะคะ ทุกๆคนเราก็ จ่ายเงินเองอย่างนี้เลยนะคะ ช่องที่3นะคะ บัตรเราก็จะออกมา เสร็จแล้วตอนนี้ราคาน้ำมันนะคะทุกๆคนอยู่ที่ 18.19 นะคะทุกๆคน และราคาดีเซลนะคะอยู่ที่ 19.07 นะคะ ซึ่งโอ้โห แพงมากเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วป้า Winnie ก็ เติมเองเลยนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนถังนึงมี 45 ลิตรนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ 816 นะคะ 816 นะคะทุกๆคน ซึ่งราคาน้ำมัน สูงขึ้นอย่างมากเลยนะทุกๆคน นะเมื่อก่อนนั้น 540 นี่อย่างมากเลยนะคะทุกๆคน ซึ่งตอนนี้ขึ้นมาเป็น 800 กว่า 816 นะคะโอ้โห เยอะมากเลยนะคะ ซึ่ง 300 นี่สามารถซื้อกับข้าวได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะทุกคน นั่นก็คือราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นนะคะทุกคน อย่างที่ทำงานของป้า Winnie นะคะ ก็จะมีตัวเสียบนะคะ ตัวเสียบที่ไฟฟ้านะคะ รถไฟฟ้านะคะ หลายคันมากเลยนะคะ ตอนนี้ อย่างที่ทุกๆคนเห็นกันใช่ไหมคะ มันก็เป็นรถเก่ากันทั้งนั้นนะคะ ที่จอดอยู่นะคะ ป้า Winnie ก็ยังสงสัยว่า เขาจะ นโยบายของเขาจะประสบ ความสำเร็จได้อย่างไรนะคะ ในเมื่อยังมีรถเก่าใช้กันอยู่มากมายนะคะ